ตี
พร้อมตีเนาะ ลอยกระทงนี่ครับ พร้อมตีนะครับ นี่ครับ สมชายครับ
วันนี้ 27 หมู่ 28 มีมวยอ่ะ
สมชายครับ สมชายนามสกุลหยัง
ศรีชิจะ
ศรีกุณะ ศรีกุณะ
สมชาย ศรีกุณะครับ นี่ครับ ฉายาครับ เจ้าศอกไฟเบอร์ นี่ครับ พวกไว้เวงเนาะ มันมีมวย เบอร์ มันมีมวยนะเวงอ่ะ นี่ครับ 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 ศอกไฟเบอร์ อีมันหัน นี่ ศอกไฟเบอร์ นี่
ไอ้ตะวันสายไหน
เจอ เนี่ย เบส นี่ครับ เบสแฝดสยามครับ สนับสนุนครับ เปิดโปรโมเตอร์ มือน้ำครับ เบส เอาเดยมาพอแล้ว เอาเดยตังลุ่มมาพอปูดวะ <laughs> เอาเดยตังลุ่มมาแล้ว ยาวออก แต่ตีน่ะ
แต่ตีเป็นผมเหรอ
เดี๋ยวได้กินยาเก้าละ นี่ครับ นี่ครับ ฉายาไอ้ศอกไฟเบอร์ นี่ สมชาย ศรีกุณะกะ
เดี๋ยวกินเกินเม็ดได้เหรอ
ปูเขาไปเว้งเก่าเนาะ เนี่ย จะไปเว้งเก่า
เดี๋ยวเกินเม็ด
สภาพนิ่มถึงไหมคำไต้ซ้ำกาเนี่ย ปะทอนจะรอด รอดหู้นี่เนี่ย ฮะ เนี่ย เอ้ย ศอกไฟเบอร์ได้กันเนี่ย <laughs> มา ต้องปูดอย่างอี้นะ ถึงจะเปรียบกันได้นะครับ ต้องปูดปูดนี่ ปัก ปะทอนมาเหรอ ปักหัวโตเต้าเราสมชายเนาะ มันต้องปักหัวโตเต้า ถ้าเดยเต้ากันอะ มาเลย นี่ เจอ
นี่ ปักเลย
เต้าเฮือน้ำหนักเฮือครับ พิกัด
55
นี่ 55 อีกเกินแน่ เอาเหรอ
มาเลยส่ง
เดือยาวหน่อยนะ
ระวังเลย
โดนขาป้อมอะ
นี่ ฉายาครับ ศอกไฟเบอร์
เจอ เจอ ขึ้นไปน้ำแตก แตกไป
นี่ สนับสนุนโดยเบสแฝดสยาม